ผมเกิดมาเพื่อความเร็ว ทุกครั้งที่ผมขับรถ ไม่มีคันไหนแซงผมได้
I gotta say it.
เครื่องบินก็เช่นกัน
Real gone.
ยิ่งเร็วยิ่งแรงใจผมยิ่งสูบฉีด ใครก็ห้ามผมไม่ได้
Real gone.
กัปตันครับ torque เกินแล้วครับ กัปตันครับ speed เกินแล้วครับ
I gotta say it.
ใจจะไปสักอย่าง เครื่องวัดก็ห้ามไม่ได้
ไม่ดูลิ มิตชีวิตเหลือน้อย
We've been real gone. Real gone.